สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุขขู่สุขคน โอ้ยยังไงอะวันนี้ หน้าสดเบอร์ สีเขียวอะไรเขียวเหนียวซับหรอวันนี้เขียวอ่อนนะคะสีมงคล ใส่อะไรแล้วมั่นใจก็ใส่ไปเถอะเนาะสีอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองป้ายสวัสดีจ้าพี่แม่พี่น้องปองป้ายอู้6191เต็มมือไปหมดเลยถ้ามานี่บอกเลยว่ารวยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าซื้อเยอะมาก61กับ91นะคะ1619 1619 9119 1619แบบ บอกเลยว่าขอให้มาเถอะ16กับ19เนี่ยบอกเลยว่ารวยแบบ รวยช่ำมาดูดิลอตเตอรี่มีแต่แบบ1619ว่าลอตเตอรี่อะลอตเตอรี่อะขอคนละ1แชร์นะคะดูดิ มาดู แบบ16 16 19 16 19 91 16 61โอ้โหเยอะแบบ คือเยอะแบบขอให้มา1619แม่ ขอให้ยังมีอะไรผิดพลาดขอให้มาด้วยเถิด จริง ขอแบบ16เพราะหนูแบบ หนูอยากปลดหนี้หนูอยากเฮงหนูอยากปังหนูอยากมีเงินใช้ในวันนี้หนูอยากได้เงินเทวดาใครอยากได้เงินเทวดาเหมือนเจ๊นุก ขอคนละ1แชร์ค่ะขอคนละ1แชร์1แชร์ตอนนี้เลยจ้ะ1แชร์ตอนนี้เลยจ้า งวดที่แล้วเนาะแค่กระดกหัวก็แตก3ตัวแล้วโอ้โหแบบสายด่วนเนาะแม่เนาะ เจ๊นุกเอ้ยนิดนึงดวงใกล้มาแล้วใกล้มาแล้วเจ๊คุมหิวมาหรือยัง20 เม็ด คุณพี่คนสวยเดี๋ยวรอก่อน ตอนนี้มีแต่ตัว test แบบ test อย่างเงี้ยคือไม่อยาก รอก่อนนะแม่นะรอก่อนนะพี่นะ คือเอาลงที่ช้าคือรออย.เพราะหรือว่าคือเจ๊นุกจะทำเป็นแบบซองละ5 เม็ด ซองละ5 เม็ดในที่นี้คือ เป็นซองสำหรับคนงบน้อยและอยากลอง ถ้าเขาแบบกินแล้วเขาไม่ชอบเขาจะได้ทิ้งได้เขาจะไม่ต้องรู้สึกเสียดายตังค์น่าจะประมาณซองละ160 บาทนะคะซองละ5 เม็ดแต่รออย.ก่อนเพราะว่ามันต่อให้มันเป็นซองเหมือนซอง test มันก็ต้องปลอดภัยต้องมีอย.ด้วยนะคะเจ๊เลยขอที่นานก็คือนานรอ รออยนะจ๊ะก็เลยแบบนิดนึงตอนนี้ก็คือมีกาแฟก็สั่งได้สั่งไปก่อนสำหรับใครที่อยากเข้าบ้าน นะจ๊ะเดี๋ยวปักลิงก์กาแฟให้ขอขายของก่อนด้วยฉันก็ต้องทำมาหากินมีเงินต้องใช้มีพ่อแม่ต้องดูแลนะ สวัสดีค่ะขอคนละหนึ่งแชร์ใครจะเอาเงินเทวดากดแชร์และพิมพ์ว่าสายด่วนจ้ะ สายด่วนงวดที่แล้วเนาะให้906ใช่ไหมทุกคนเจนุกอะเจนุกไลฟ์สดในตอตอใช่ปะเจนุกไลฟ์สดในตอตอ เจนุกไลฟ์สดในตอตอเว้ยแล้วพอดีว่าวันนั้นน่ะที่เจนุกไลฟ์อ่ะเจนุกไลฟ์สายด่วนใช่ปะ แล้วมีคนนึงอะทักมาว่าเจ๊906ซื้อไม่ได้เลยแล้วเจ๊ก็บอกว่า ถ้า906ซื้อไม่ได้ ก็ซื้อ909กับ606ไปเลยจบโอ้คนในไลฟ์ก็ได้ช่ำเลย ฟังเจ๊พูดเพราะว่ามันซื้อไม่ได้จริงๆแล้วก็รอบที่แล้วเขาบอกว่า906ซื้อไม่ได้ครับเจ๊ เจ๊ก็เลยบอกว่า ถ้าซื้อไม่ได้ก็เป็น ถ้าซื้อไม่ได้ก็ซื้อ909กับ606แล้วซื้ออีเจนุกปากมันพูดอีเจนุกก็ซื้อไปด้วย กาแฟคุมหิวจ้าแต่คุมหิว กาแฟกินดีเลย ชงมันน้ำประมาณ110 ml 120 ml น้ำน้อยๆมันจะเข้มข้น กาแฟหอมกลิ่นอาราบิก้านะคะ กาแฟ1แถม1 289 1แถม1อยากติดตามใน TikTok พิมพ์เจนุกบารมีมหาเฮงช่องจริง โอ้โหไลฟ์สดชามแม่นับบอกเลยว่านี่ดู และทุกคนสวัสดีนะคะทุกคนที่เข้ามานะคะ สวัสดีนะคะ เจนุกขอพูดนะคะเจนุกไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยลอตเตอรี่ของไทยเท่านั้นนะคะแนวทางที่เจนุกให้นะคะเอาไปเสี่ยงรางวัลลอตเตอรี่ไทยเดี๋ยวนี้ลอตเตอรี่เห็นเจนุกเห็นข้อข่าวบอกว่าจะมีแบบรางวัล3ตัวแบบ3ตัวโต๊ะ3ตัวโต๊ะหรือ3ตัวใกล้เคียงอะไรนี่แหละใช่ไหมเจนุกก็ไม่รู้เหมือนกันคือลดนะ แต่บอกเลยว่าถ้างวดเนี้ยมา16กับ19นะ รวย เพราะเจนุกซื้อ1619เยอะมาก1619ดูดิ ใครสนใจกาแฟโฉบนะคะ1แถม1เจ๊ ยังจำผมได้ไหมจำได้ค่ะโอ้คุณพี่สถาพรจำได้สิใครจะจำไม่ได้ถ้าพี่ไม่เปลี่ยนชื่อเฟซ นี่16 19 19 91 16 1 16 1 16 1 19 91 16 1 16 1บอกเลยว่าซื้อช่ำ ซื้อช่ำอ่ะก็ซื้อเยอะอ่ะซื้อเยอะอ่ะ ซื้อเยอะมีอีก159 19เต็มก็16ไปเซ กระดกหัวไปเลยจ้ะแม่จ๋า ติดตามตลอดขอบคุณพี่สถาพรนะคะมาแม่จ๋า อ่ะแม่จ๋าอ่ะ งวดที่แล้วนะหลายคนแบบ เป็นเคสเว้ยทุกคนอุดหนุนกาแฟเจ๊ก่อนแล้วก็ถูก60ถูก94ฉ่ำเลยนะคะ เป็นเคส เอาเราอยากได้โชคกับคนนี้เราต้องซื้อของเขาก่อนไงก็คือมันเป็นเคสเอาไม่ คือเจ๊อะ ไม่รู้นะแต่ก็คือเอาแล้วแต่ละกัน ถามว่าเน้นอะไร เน้นอะไรนะ16กับ19 26 29ได้กับเจ๊16 19 26 29เจ๊จะพูดอยู่แค่นี้แต่ว่าถ้าเป็นเซตหนึ่งเซตหนึ่งตัวเดียวตัวเด่นหนึ่งก็จะเป็น16 17 18 19 4หางเซตหนึ่งซึ่งเจ๊นุกลงในใบหมดแล้วนะคะเพราะชอบ1วันนี้ จริงๆอะชอบ1กับ2มากกาแฟลดน้ำหนักค่ะ14ก็มาแต่ว่าเจ๊ไม่ได้เน้นไงแต่อย่ามาเลยเพราะมันเพิ่งออกไปขอมา16ได้บ้าง เลขที่ไม่ได้ออกมานานอ่ะ กาแฟนะกาแฟตัวนี้เจนุต้องบอกก่อนเลยนะเป็นกาแฟอาราบิก้านะคะกาแฟตัวนี้เป็นการช่วยคุมหิว นะคะแต่ว่าเจนุกอะเป็นคนที่ เจนุจะชอบแบบเข้มข้นเจนุใส่2ซองไปเลยเข้มข้นน้ำประมาณ200 ml 200 ml นะคะใครนะคะที่สนใจกาแฟเจนุกนะคะหรือ กาแฟเจนุกนะคะ289 บาท200ก็เจนุบอกแล้วไงว่า18 19 16 1 1 6 1 6 1 1 6 1 9 2 6 2 9อัดตัวไหนเจนุอัด4ตัวนี้ เพราะว่า6กับ9ฉันจะไม่ยอมแพ้มันดูอย่างเช่นงวดที่แล้วดิสายด่วนเจนุให้อะไร906 6กับ9กระดกหัว เป็น606ซึ่งฉัน เห็นไหมดูอะไรก็ได้แต่อย่าไปเล่นกับอี6กับอี9รู้ทั้งรู้ว่า6ก็คือ6 9ก็คือ9แต่ ทุกคนชิบหายกับ6กับ9มาเยอะแล้ว ขอขายของไปด้วยนะคะแล้วก็พูดไปด้วยนะคะสายด่วนทุกคนขอคนละ1แชร์และพิมพ์ว่าสายด่วนจ้ะขอคนละ1แชร์พิมพ์ว่าสายด่วนตอนนี้เจนุกมีสินค้าแค่ กาแฟโสมนะคะหรือถ้าใครสนใจสบู่ล้างหน้านะสบู่ล้างหน้า เป็นสบู่ล้างหน้าลดสิวลดฝ้าลดกระนะคะสบู่ตัวนี้ก็จะเป็นสบู่อะโลเวล่า สบู่อะโลเวล่านะคะมันจะมีตัวเลขในนี้ด้วยแม่เห็นปะจะมีเลขให้ขูดเอาไปลุ้น3ตัวอันนี้ก็มี289เหมือนกัน นะคะแล้วไม่ว่าจะซื้อกาแฟ1แถม1 289หรือสบู่289ก็จะได้เข้าบ้านอยู่ถาวรไปเลยบ้านตลอดชีพบ้านวีเข้าบ้านวีนะ เป็นสบู่แบบสบู่ล้างหน้าล้างหน้าอย่างเดียวนะแม่เป็นสบู่อะโลเวล่า ล้างหน้าใช้ดีมากนะคะสบู่พลัก นี่ แต่มีไม่ค่อยเยอะสบู่ไม่ค่อยอยากขายแล้วเพราะมันใกล้จะหมดแล้ว ตอนนี้กาแฟอ่ะจีใจจังได้เห็นเจแล้วขอบคุณนะคะพี่อารุณนะคะใครสนใจนะคะก็ทักจิ้มลิงก์ได้เลย จิ้มลิงก์ที่หนูปักหมุดหรือมีไลน์ add ให้ add ด้วยถ้าสมมติใครจิ้มลิงก์ไม่ได้นี่นะคะกดแชร์และพิมพ์ว่าสายด่วนซื้อ1แถม1 1แถม1 289 289จัดส่งฟรี1แถม1 1แถม1 289จัดส่งฟรีฝากอุดหนุนเจนุกด้วยนะทุกคนอุดหนุนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เข้ามาขอแต่เลขเห็นไหมงวดที่แล้วว่าใครซื้อสบู่ไปอ่ะ289เหมือนกันค่ะสบู่ล้างหน้านะคะพี่สถาพรทักลิงก์ที่ปักหมุดเลยบอกว่าสนใจสบู่ล้างหน้าแคปไว้แคป ว่าสนใจสบู่ล้างหน้า289นะคะแอดมินจะรู้ นี่นะคะกาแฟโฉมนะคะก็ในซองนี้ก็จะมี5ซอง289 บาทส่งฟรีนะคะแล้วก็ได้เข้าบ้านวีด้วยบ้านวีนะคะ หรือจริงๆก็คือขายแหละแต่หมายถึงแบบสมมติใครแบบจะเข้าบ้าน นะคะต้องบอกกันนะเจนุงนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนในการพนันที่ผิดกฎหมายให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ไทยเท่านั้นนะจ๊ะ โอเค นะคะไม่มีแปะลิงก์หรือชักชวนอะไรทั้งนั้นนะคะต้องบอกก่อนนะคะเจนุงมาขายของเด้อ ที่เห็นนะคะทุกคนใครเชิญทุกคนเข้ากลุ่มนะเจนุงไม่ได้ทำกลุ่มฟรีนะคะ กลุ่มฟรีคือกลุ่มของมิจฉาชีพบอกเลยถ้าใครมาแปะลิงก์ใต้โพสต์ทุกคนน่ะเป็นปลอมมิจฉาชีพทั้งหมด add เข้าไปเหอะพอมันหลอกให้ทุกคนซื้อหวยปุ๊บแล้วถูกแล้วมันไม่จ่าย และทุกคนก็ บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ว่าคิดว่าเป็นเจนุกไงมันแอบอ้าง เข้าไปปุ๊บคลิกทุกคนก็อยากเข้ากลุ่มฟรีไงไม่มีใครอยากเข้ากลุ่มเสียตังค์หรอกนึกออกเปล่า พอเห็นของฟรีปุ๊บ พอเข้าห้องมันฟรีแล้วมันก็ขายหวยใช่ป่ะมันก็บอก rate สูงๆอ่ะ มันบอก rate สูงๆแล้วมันก็ ขายหวยทุกคนไม่ถูกพอถูกมันไม่จ่าย ลงค่ะ2ห่อลงค่ะแม่พี่สิริมานะคะบอกก่อนระวังมิจฉาชีพด้วยกลุ่มของเจนุกจะมาไลฟ์สดมาพูดเท่านั้นจะไม่มีการมาแปะ สุ่ม4สุ่ม5แปะนอกรอบไม่มีเจนุกจะพูดในไลฟ์ เท่านั้นใครอยากเข้าก็เข้าใครไม่อยากเข้าก็ไม่ต้องเข้า289ตลอดชีพนะคะ add ลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยไลน์ที่ปักหมุดจะซื้อสบู่ก็ได้ซื้อนี่ก็ได้แต่ว่า มีเก็บปลายทางไม่มีค่ะโอนดีกว่าแม่เอาจริงๆ หนูไม่อยากทำเก็บปลายทางแบบ หลังแบบบางคนไม่จ่ายอย่างเงี้ยโทรไปไม่รับอย่างเงี้ยหนูก็เสียค่าส่งฟรี หนูเสียค่าส่งฟรีเสียค่ากล่องเกิ่งอะไรอย่างเงี้ย แม่หนูว่าส่งของให้อยู่แล้วแม่เจนุกหนูไม่เคยโกง ห่อหนึ่งมี5 ซองค่ะ289ก็เท่ากับ10 ซอง289แม่พร้อมหรือยังจ๊ะ พร้อมหรือยังจ๊ะ พร้อมหรือยังจ๊ะพร้อมหรือยังจ๊ะพร้อมหรือยังจ๊ะ หนูอยากขายเม็ดแดงเจนุกมากหนูมั่นใจว่ามันต้องขายดี เพราะมันกินดีมันต้องขายดี นะคะ5 ซองคุณแม่หนูขาย1 แถม 1ค่ะหนูขายเป็นเซ็ตคู่ได้รับกาแฟแล้วค่ะโอเคค่ะเป็นไงบ้างคะทานยังหนูขายเป็นเซ็ตคู่นะคะ1 แถม 1 289หนูไม่ได้ขายแยกไม่ได้ขาย1 ซอง 2 ห่อลงไหมลงยังไงอะคะแม่ หนูไม่อยากโฆษณาเกินจริงแม่ซื้อไปกินดีกว่านะคะ บอกเลยนะว่าเม็ดแดงนะ เม็ดแดงนี้นะ ทานหลังอาหาร1 เม็ด จากคนที่แบบกินเจนุกว่ามั่นใจต้องมีคนที่เป็นเหมือนเจนุก กินข้าวเสร็จอยากกินของหวานกินข้าวเสร็จอยากกินขนมอยากกินน้ำหวานอยากกินอะไรต่อและชั่วโมงนึงก็หิวแล้วคือเป็นคนที่กินขนมกินอะไรจุบจิบตลอดเวลาเดี๋ยวหยิบนั่นหยิบนี่หยิบอะไรมากิน เจนุกมั่นใจว่าต้องมีคนเป็นแบบเจนุกซึ่งเจนุกเป็นเจนุกก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ต้นปัญหาของตัวเองเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเราจะอ้วน นะคะก็คือเม็ดเดียวหลังอาหารก็คือมื้อแรกอ่ะแม่อยากกินเลยกินเลย กินให้อิ่ม และแม่กินเม็ดเนี้ยความอยากคือหายไปเลยหิวจุบจิบไม่มีแล้ว มันมีแค่อาการเดียวคือไม่อยากคือมันจะอิ่มรู้สึกอิ่ม นะคะนอกนั้นคือปวดหัวใจสั่นเบอร์อึนไม่มีเพราะหนูบอกโรงงานว่าหนูไม่ขอใจสั่น ไม่เอาใจสั่นอึนอ้องเวียนหัวไม่เอาขอแค่อาการเดียวคือไม่อยากกับอิ่มแค่นี้ และนี่คือตอบโจทย์มากินแล้วแบบอาการ feeling ดีคือทำงานได้คือไม่กระสับกระส่ายคือแบบคือโอเคคือเลิศ คือ โอ้โห กาแฟเพิ่งผ่าตัดมดลูกมาทานได้ไหมอุ้ยถ้างั้น เพิ่งผ่าตัดมดลูกมาหรอเจนุกก็ไม่รู้แต่มันไม่ได้มีสารอันตรายเลยนะมันก็คือเหมือนกาแฟอ่ะ มันก็เหมือนกาแฟทั่วไปอ่ะพี่ แต่ถ้าพี่เพิ่งมาตัดมาหนูก็ไม่อยากแนะนำดีกว่า จริงๆมันไม่ได้มีสารอันตรายเลยมันก็เหมือนกาแฟที่แบบคุณพี่กินแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นแบบ ใส่ L-Carnitine หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแม่ โอเคพร้อมไหมคะใครพร้อมแคปสายด่วนแล้วพร้อมมาพิมพ์พร้อมมา ขอหนึ่งแชร์ด้วยจ้าลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะเป็นลิงก์ที่ ใครสนใจสั่งซื้อกาแฟสั่งซื้อสินค้าของเจนุกนะคะได้เข้าบ้านวี นะคะตลอดชีพเลยแล้วก็ กาแฟเนี่ยก็คือ289จัดส่งฟรีนะคะอุดหนุนกันได้เป็นเคสวันนี้ใครอุดหนุนเจนุกนะขอให้มีโชคมีลาภสาธุสาธุสาธุ ใครอุดหนุนกาแฟนะขอให้เฮงขอให้ปัง งวดนี้เจนุกชอบเลข1 1ขอให้16กับ19มาด้วยเถิด16 19เพราะฉันเน้นแบบฉันเน้นนะฉันเน้นเลยอ่ะ งวดที่แล้วนะคะใครไม่กระดกหัวไม่เป็นไรเพราะว่าหลายคนแบบ ทุกคนถ้ามันซื้อไม่ได้เจนุกก็กระดกหัวนะคือคิดง่ายๆเองจบ ซื้อ906ไม่ได้กูก็ซื้อ909 606คือ อย่าคิดเยอะ แล้วงวดนี้6กับ9คือฉ่ำมากทุกคนใครกระดกหัวมีทุนเยอะก็กระดกหัวหน่อยนะ สำหรับใครนะที่ยังไม่ได้ รอเม็ดแดงรอเลยเพราะว่าใน TikTok ก็ น่าจะหลายร้อยคนละ ที่สนใจ แล้วจะรู้ไม่ทำออกมาเยอะอันนี้คือใบเขียว16 17 18 19 14 26 29ที่เน้นมากๆเลยงวดที่แล้วก็คือ06ปังเนาะ capture ก่อนจ้ะ มันก็เลขเดียวกันแหละเลขเดียวกันนะคะที่เจนุกลงให้ capture ค่ะชอบเลขไหนก็ตามเลขนั้นแล้วกันแต่เน้นนะ16 19 26 29นี่งวดที่แล้วเนี่ยงวดที่แล้วปังเวอร์06แล้วก็94อุ้ยปังเวอร์งวดที่แล้วนี่งวดที่แล้วนะบนล่างเลย ให้ดูใหม่ ใส่ด้วนอันนี้ก็คือเป็นใบที่ให้หน้าเพจก็เลขเหมือนกันแหละเลขเป็นชุดเดียวกัน <coughs> แต่แค่ในนี้ไม่มี14 นี่จะสายด่วนนี่เห็นไหม6 กับ 9ฉ่ำเลย ใครงบเยอะนะคะมีทุนเยอะก็กระดกหัวได้นะเพราะอะไรเกิดขึ้นได้จริงๆอะไรก็ได้ฉันจะไม่ยอมแพ้6 กับ 9เด็ดขาด สนใจสั่งซื้อกาแฟได้เลยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้เจนุกนะคะถ้าอยากแบบอยากเฮงอยากปังนะคะเป็นเคสนะคะอุดหนุนเจนุกหน่อยวะเผื่อเราจะมีโชคมีลาภกับเจ289 บาทเองส่งฟรีคิดอะไรเยอะแยะนะคะหมดอย่างอื่นหมดได้เลย ซื้อกาแฟเจนุกเนี่ย289 289จะส่งฟรี จะคิดเยอะนะคะ คิดเยอะจะไม่ค่อยถูกหรอก กำลังจะสั่งกาแฟขอให้คุณพี่เฮงๆนะคะ ไม่ทันใบเขียว กำลังสั่งกาแฟขอให้คุณพี่ ชัดสรันนะคะชัดสรันขอให้เฮงปังๆนะคะซื้อกาแฟเจนุกนะคะซื้อกาแฟขอให้เฮงปังๆขอให้ถึก3 ตัว 2 ตัวเด้อ289 บาทเอง289 บาทไม่ต้องคิดเยอะหมดอย่างอื่นหมดได้เลยคือ อุดหนุนเจนุกนะคะ โอเคเจนุกขออวยพรให้แม่ๆทุกคนนะคะโชคโชคหมานหมานโชคดีโชคดีเฮงเฮงสอสั่งซื้อกาแฟหน่อยแม่จิ้มลิงจิ้มไลน์เลยค่ะที่เจนุกปักหมุดนะคะแม่สั่งซื้อเลยเดี๋ยวแอดมินนุกตอบนะเจนุกไม่ได้มีเวลาตอบ นุกให้แอดมินน้องแอดมินตอบนะคะแม่ขาเป็นไลน์แบบไลน์หลักของเจนุกเลยค่ะเป็นไลน์ร้านค้าเจนุกนะ แม่จ๋าขออวยพรให้แม่ทุกคนโชคดีนะคะใคร ขอให้วันนี้1619แบบปังปังเฮงเฮงโชคโชคมันๆนะคะแม่แม่นะขอให้เฮงนะคะรวยๆเฮงไปด้วยกันนะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะแม่นะเฮงนะคะ สวัสดีค่ะสนใจกาแฟแม่ไม่มีปลายทางเลยค่ะแต่ถ้าอยากได้จริงๆปลายทางบวก50นะแม่นะ6 50 50แต่ว่าสั่งโอนหนูส่งฟรีนะแม่โอ้โห ปลายทางบวก50หรือ60เนี่ยแหละไม่แน่ใจแต่ว่าแม่สั่งปกติ289คือแม่ส่งฟรีเลยนะหนูส่งฟรีให้แม่เลยนะ แม่เอาปลายทางคือแม่ไม่คิดค่าส่งหนูคิดค่าส่งเพิ่มอีกนะเพราะว่าปลายทางมันมีค่าบริการ โอเคค่ะ บ๊ายบายจ้าหลังซื้อกาแฟลิงก์ที่ปักหมุดเลย จิ้มไปเลยค่ะหรือ add ไลน์ก็ได้นุก8888นุก83ตัว